มาแล้วครับเพื่อนๆขบวนด่วนที่ 84 นะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Alstom เลย หัวเหลืองมาแต่ไกลนะครับ Alstom นะครับ เดี๋ยวมาลุ้น number กันนะครับ ขบวนด่วนที่ 84 นะครับ ต้นทางตรังนะครับ ไปทางกรุงเทพนะครับกำลังจะ ผ่านลอดสะพานเกือกม้านะครับ บริเวณชุมชน บ้านดงยางนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Alsthom 4133 นะครับ Alsthom 4133 นะครับทำขบวนด่วนที่ 84 นะครับ รุ่น ALS นะครับสำหรับ Alsthom คันนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ